นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องทำไมผู้ชายถึงทิ้งผู้หญิงส่วนมากไปหาส่วนน้อยมีคนมาปรึกษาว่าทำไมผู้ชายถึงทิ้งผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหาผู้หญิง สิบเปอร์เซ็นต์ คะแฟนเราทิ้งเราโดยไม่มีเหตุผลเราถามเขาก็ไม่ยอมตอบเขาขอโทษเราแล้วยังบอกว่าพี่ไม่ดีเองไม่ต้องคิดมากเรื่องพี่เราเลยถามเพื่อนที่เขาเล่นเกมด้วยเพื่อนเขาก็บอกว่าแฟนเราเสียอาการและพูดเหมือนจะจีบเขาเราก็เลยพูดไม่ออกเลยและอีกเรื่องเราเห็นโปรไฟล์เขาในแอปพลิเคชันหาคู่แล้วก็พอมารู้ความจริงว่าน่าจะแอบคุยกันมาสองเดือนแล้วเราก็เลยคิดว่าเราซื่อหรือใจกว้างกันแน่ไม่สงสัยเพราะก็ต่างคนต่างทำงานสอบเรียนแล้วเขาก็ไม่มีเวลาให้เราเลยส่วนเราก็มีเวลาให้เขาตลอดตอนขอคืนดีกันบอกว่าจะให้เวลาจะเอาใจใส่มากกว่าเดิมแต่ไม่เลือกคนที่คบกันมาเกือบสองปีไปหาคนคุยกันสองเดือนเราก็เลยสงสัยว่าจะเสียน้ำตาทำไมกับคนที่แสร้งรักเรามาตลอดความรักมันคือสิ่งที่เรียกว่าคนสองคนนั้นมีความรู้สึกให้แก่กันแต่เมื่อไหร่ก็ตามให้เราสัมผัสได้ถึงการที่เราสองคนไม่รักกันนั่นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายลงไปแล้วอย่างนั้นเลยถ้าเกิดสมมุติเราการที่เราคิดว่าการที่ความสัมพันธ์นั้นประคับประคองต่อไปได้มันคือการที่เราผลักดันขับเคลื่อนรวมไปถึงดึงถึงความสัมพันธ์นี้ต่อกันไปด้วยตัวของเราเองคนเดียวนั่นจึงเป็นความคิดที่ผิดทั้งหมดเลยยังไงแล้วผมก็กล้าพูดว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องของคู่คู่ชีวิตคู่ครองยังไงแล้วเราก็ต้องคิดด้วยกันสองคนเราไม่มีทางที่เราจะทำตามเป้าหมายทางความสัมพันธ์ด้วยตัวของเราเองคนเดียวหรือว่าเขาเองคนเดียวและปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราจงแก้ไขมันปรับความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจนั่นแหละจะเป็นหนทางออกที่ดีที่สุดของสุขภาพความสัมพันธ์ที่ดีผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่ามนุษย์เราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยการใช้เหตุและผลขนาดนั้นแม้กระทั่งเลิกกันไปนานแล้วแต่เรายังไม่ลืมมันก็อาจจะยังมีใจให้กันอยู่ดีแน่นอนถ่านไฟเก่าเนี่ยมันร้อนระอุอยู่เสมอถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ดับมันด้วยตัวของเราเองยังไงแล้วสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกที่ยังหลงเหลืออยู่มันอาจจะยังกลับไปได้อยู่ดีไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะใดแห่งหนใดหรือว่าความรู้สึกคุณจะมีอยู่หรือไม่มีอยู่แล้วแต่ไงแล้วก็ตามคุณต้องตัดสินใจเลือกอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นคนคุยใหม่แฟนใหม่หรืออะไรก็ตามเขาอาจจะมีอิทธิพลกับคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณนั้นได้เปิดใจให้เขาเข้ามา ความสัมพันธ์ของเราสองคนหรือว่าแฟนเก่าหรือว่าคนเก่าเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยังไงแล้วก็ตามถ้าเกิดสัญญาณมันชัดตั้งแต่แรกเราต้องยอมรับตั้งแต่แรกอย่ารีรอหรือชักช้าปล่อยให้มันเนิ่นนานไปไกลจนกระทั่งเราเนี่ยมันตระหนักรู้และตกผลึกว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยผลักดันความสัมพันธ์นี้มาด้วยตัวของเราเองคนเดียวเขาเนี่ยหมดใจไปตั้งนานแล้วเขาเป็นเหมือนศพเป็นเหมือนร่างกายที่ไร้จิตวิญญาณเขาคุยกับเราคบกับเราเพราะว่าเขาแค่รอเวลาจะเจอคนที่ใช่เท่านั้นเองนี่แหละจะเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราได้ตระหนักรู้ ว่าเราควรทำอย่างไรต่อไปความสัมพันธ์นี้จบลงไปแล้วโดยความรู้สึกแต่เหตุการณ์ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเราต้องสัมผัสให้ได้และเรียนรู้จากมันให้ดีๆการตัดสินใจของมนุษย์ยังมีความเอ็นเอียงอยู่มากเราเชื่อความรู้สึกมากกว่าเชื่อสิ่งที่มันเป็นไปจริงๆเราจึงต้องค่อยๆพิจารณาแล้วการที่เราจะบอกว่าคนคนหนึ่งจะหมดใจจากเรามันเป็นเพราะอะไรผมก็ยังมีความคิดว่าคนเราหมดใจเพราะว่าเราจะมีใจให้น้อยตั้งแต่แรกตัวเราเองอาจจะไม่มีหัวใจ หรือว่าเราอาจจะไม่เคยรักใครจริงยังไงแล้วก็ตามผมว่าเราแค่คนเดียวไม่มีทางล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกได้เลยว่าโลกใบนี้ขับเคลื่อนยังไงจริงๆแต่ผมก็ยังมีความเชื่อว่ามนุษย์เราขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความรู้สึกถ้าเกิดสมมติเราไม่มีอารมณ์นี้ไม่มีความรู้สึกนี้ผมเชื่อว่าทุกอย่างก็จะมืดมนไปโดยปริยาย ยังไงและเหตุกับผลเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้จริงในเรื่องของความรักและความรู้สึกแต่ก็ยังมีคนบางคนที่พยายามจะผลักดัน logic ให้เข้ามาเกี่ยวกับการรักหรือว่า love นั่นเองถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถที่ใช้เหตุผลในความรักได้จริงผมเชื่อว่าเราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแฟนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแต่งงานไป เราต้องทำอะไรให้มันชัดเจนจริงๆชัดเจนในที่นี้ก็คือเราต้องเคลียร์ตัวเองและเราก็ต้องชัดเจนกับสามีและภรรยาเราแค่คนเดียวถ้าเกิดสมมุติเราไม่สามารถที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่มันต้องใช้ความชัดเจนอย่างยิ่งได้เราก็จะไม่เหมาะความสัมพันธ์นั้นๆเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยความสัมพันธ์อันหลากหลายและมากมายอย่างยิ่งเราไม่มีทางล่วงรู้เลยว่าชีวิตของเรานี้จะไปต่อได้อย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์นั้นไม่สามารถย้อนคืนกลับมาในที่อดีตได้อีกเราต้องรุดหน้าและเดินหน้าต่อไปมันจึงเป็นหน้าที่เราที่เราต้องเลือกและตัดสินใจว่าคนคนนี้เขาควรที่จะอยู่ในชีวิตของเราหรือเขาควรออกจากชีวิตเราไป แน่นอนว่าเรามีทั้งคนที่ดีและไม่ดีเราก็จะมีคนที่เรารักและเราไม่รักเขาผ่านเข้ามาในชีวิตของเราอยู่เสมอมันจึงเป็นเรื่องยากมากๆที่เราก็ต้องมีส่วนสำคัญและเป็นหมากอันสำคัญยิ่งในการตัดสินใจว่าเราควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีจำนวนคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้หมายถึงคนที่เราจะต้องถูกรับเลือกเสมอไปแต่คนอีกจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะมีความแตกต่างจากผู้คนทั่วไปก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าการที่เราได้ตัวเลขนี้มาจากไหนก็คือ เก้าสิบ สิบ แต่ถ้าเกิดสมมติในความคิดของผมที่ผมพยายามสังเกตและหาข้อมูลมาตลอดผมคิดว่าการที่ผู้ชายเลือกผู้หญิง สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนั่นหมายความว่าเขาอาจจะต้องการคนที่ไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่าเขาจะต้องการผู้หญิงที่มีความแตกต่างมีความยูนิคมีความเป็น character ในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ชอบคนส่วนใหญ่เราชอบคนส่วนน้อยเราก็ต้องยอมรับความแปลกความไม่เหมือนคนอื่น ความพิสดารหรือว่าอะไรที่มันไม่ได้เหมือนอย่างสิ่งที่ชาวบ้านนั้นเป็นไป ซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นด้วยหรือว่าเห็นด้วยว่าจริงๆแล้วผู้ชายเลือกแบบไหนแต่ผมเชื่อว่าผู้ชายเขาก็จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเหมือนกันผู้หญิงเองก็ทำหน้าที่แบบผู้ชายที่ไม่แตกต่างกันเลยเพียงแต่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายจะมีความรักที่คนละช่วงเวลากันผู้ชายมักจะรักไปก่อนและหมดรักเร็วกว่าแต่ผู้หญิงเนี่ยจะรักช้ากว่าแต่ว่าระยะเวลาในการรักเนี่ยจะยาวนานมากกว่านี่คือสิ่งที่ผมเห็นชัดและบ่อยครั้งมากๆแต่ไงแล้วเราก็ต้องวงเล็บเรื่องของฮอร์โมนไปด้วยฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายก็จะเป็นตัวกำหนดลักษณะของความรักเหมือนกันผู้หญิงคนใดที่เป็นหยางมีความเป็นชายมากเขาก็จะมีความรักง่ายหน่ายเร็วเขาอาจจะไม่ได้สนใจความรักมากเท่าไหร่เขาสนใจแค่ใครนั้นหมายปองเขาใครนั้นเติมเต็มอีโก้ให้กับเขาเพราะเขามีความเป็นชายตัวเองสูงส่วนคนที่มีความเป็นหญิงหรือเป็นความผู้หญิงเขาอาจจะมีความคิดว่าเออเขาไม่ต้องการอะไรมากเขาต้องการความรักที่แท้จริงเขาต้องการมั่นใจว่าคนคนนี้มีความเซ็กเคียวหรือเปล่ามีความมั่นคงและปลอดภัยกับความสัมพันธ์จริงๆไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าคนคนนี้ก็เป็นคนยังไงเราจะเริ่มต่อดอทได้เป็นและเราจะเริ่มทำนายว่าคนคนนี้สามารถ predictable รู้ว่าคนนี้ตัดสินใจแบบนี้ผลลัพธ์จะต้องเป็นแบบนี้ต่อไปมันจึงเป็นความปลอดภัยโดยปริยายซึ่งความเป็นจริงแล้วเราอาจจะไม่ได้กำลังเลือกใครและก็ไม่มีใครเลือกเราทุกอย่างเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยและโชคชะตาผนวกรวมกันมีผู้คนมากมายหลงเชื่อว่าเรากำลังเลือกและเขากำลังเลือกเราไม่มีใครเลือกกันจริงๆเราต่างคนต่างถูกดึงดูดด้วยโชคชะตาและออกจากกันไปเพราะว่าหมดโชคชะตาต่อกันเมื่อเรามีวาสนาต้องกันยังไงแล้วเราก็ต้องมาเจอกันแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีวาสนาต่อกันอย่างยาวนานมีเรื่องของบุญมีเรื่องของบาปเข้ามาเกี่ยวข้องผมก็ยังมีความเชื่อว่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะอยู่กินกันครองคู่กันไปตราบนานเท่านานความนานนี้ขึ้นอยู่กับพลังในสิ่งที่เรามีต่อเนื่องต่อไปถ้าเกิดสมมติคู่ของเราคนของเราเขาหมดพลังต่อกันไปแล้วเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปอีกนี่เป็นข้อเท็จจริงที่ผมก็พยายามเรียนรู้ศึกษามาตลอดเวลาแล้วมันก็เป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็นมันคือความจริงที่แฝงอยู่ในธรรมชาติกลืนกินไปกับโชคชะตาว่าจริงๆแล้วเราคิดว่าเราจะอยากอยู่กับแฟนเราให้นานกว่านี้เราอยากจะดึงรั้งดึงทึงฉุดกระชากลากถูให้แฟนเราอยู่กับเราต่อไปแต่เราต้องรู้อยู่แก่ใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมดเวลาซึ่งกันและกันเราต้องปล่อยมือกันอวยพรให้เขาไปเจอสิ่งที่ดีและให้เขาเดินทางนี้อย่างมีความสุขที่สุดอย่างนั้นแล้วชีวิตก็คือการเดินทางไกลเราครองคู่กันไม่ใช่เพราะว่าเราจะมาขวางกั้นกันแต่เราจับมือกันเพราะเราเชื่อมั่นในกันและกันเรารู้ว่าคนนี้เขาจะบ่ายหน้าไปทิศทางนั้นเราแค่อยากติดสอยห้อยตามไปเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ถูกใจ ทางเดินของกันและกันจริงๆมันก็จะมีเหตุให้เราต้องแยกจากกันเมื่อไหร่ก็ตามให้เราไม่มีวาสนาต้องกันหรือสิ่งใดๆต้องกันเราก็จะต้องถูกแยกออกจากกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจึงมีเหตุผลว่าเราแค่เรียนรู้และเข้าใจตัวเราเองว่าวันนี้เราต้องการสิ่งใดรู้จักตัวเองให้เร็วที่สุดรู้ว่าตัวเองต้องการสิ่งใดและไม่ต้องการสิ่งใดคนแบบไหนที่เขาจะอยู่กับเราและเรามีความสุขจริงๆอย่าพูดแบบกำปั้นทุบดินว่าเออขอคนดีขอคนที่เข้าใจเราอยู่กับเราและรักเราจริงๆสิ่งนั้นมันพอเป็นไปได้จริงแต่มันไม่ได้อยู่ตลอดกาลความเจ้าชู้เป็นเรื่องของเนื้อในเป็นเรื่องของสันดานก็จริงแต่ยังไงแล้วผมก็ยังมีความคิดว่าตัวเราก็เป็นต้นทานเป็นสารตั้งต้นเป็นต้นขั้วที่จะบอกว่าตัวเรานี้ดึงดูดคนประเภทไหนมาและเขาจะอยู่กับเราเพราะเหตุผลใด ยังไงแล้วทำตัวเองให้ดีที่สุดรักตัวเองให้มากรู้จักหาความรู้และข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อความสัมพันธ์สิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวเรามากที่สุดให้เรารับรู้สัญญาณต่างๆที่มันชัดเจนคนเราถ้าเขาไม่รักเรายังไงเวลาของเขาก็ไม่ได้มีให้เราอยู่ดีแต่ถ้าเรารักใครจริงๆเราจะรู้ว่าเวลาทั้งหมดในชีวิตของเราเราจะอยากให้เขาเพียงแค่คนเดียวนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงแต่เรามีความชัดเจนซึ่งกันและกันว่าความรักเราไม่เท่ากันวันหนึ่งจะต้องจบลงและมีแต่เราหรือเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งและเราต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่ได้รักกันเลยนั่นแหละจะเป็นจุดจบที่สำคัญที่ไม่ว่าเราจะเลือกคนจำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สำคัญเท่ากับคนคนนั้นเรารักเขาและเขารักเรามากแค่ไหนเท่านั้นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ